มื้อนี้ สาวมนกินต้มปลาไหลเด้อนี่ ต้มเอียน พี่ ไปซื้อ มาแต่ตลาดมื้อเช้านี่ แซ่บ มื้อนี้อยู่ลาว มาลาวนะมาทำอ่างหอย กำลังจะเทอ่างหอย ไม่ใช่เอ้ยจ้างคนมาทำอ่างหอยให้ อร่อย อืม คือปลาไหลอยู่ที่ลาวนะ โลละเท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาท ซื้อมาครึ่งโลได้อยู่ห้าตัว ตอนเช้าซื้ออันนี้มาด้วย นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ อันไข่ผึ้ง ห่อละสามสิบบาท ได้อยู่ เขาปิ้งสุกแล้วห่อละสามสิบบาท กลับมาบ้านที่ไรอาหาร ก็จะหาอาหารป่าอะไรมากินด้วยกับอาหารบ้านๆ อันนี้อร่อย มันจะออกหวาน หวานนิดๆ แล้วก็ เขาจะโรยเกลือใส่มันก็จะเค็มนิดๆ เขาจะไม่ใส่เกลือเยอะนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย อร่อย มันชอบกินอาหารป่า ตอนนี้สภาพก็จะประมาณนี้แหละอยู่บ้าน เพราะว่า ไม่ชอบแต่งตัวเนาะ แล้วก็ทำงานด้วย ต้องไปสั่งของ ให้ช่างด้วย ออกแดดตลอดเวลาก็ต้องใส่เสื้อใส่ ออกแดดก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว แล้วอยู่ธรรมดาก็ใส่เสื้อยืด อร่อย ออก รสชาติจะออกหวานแล้วก็ เปรี้ยวมีมีรสเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เค็มหน่อย มันจะเปรี้ยวเขาเรียกอะไรมันก็ไม่รู้ที่มันเป็นสีเหลืองๆออกมา มันจะมีรสเปรี้ยวนิดหน่อย ไข่สำหรับกุ้งนะ
อยากจะ ไปไหน ออกไป ฉันอยากเล่นอันนั้น อยาก ไป ฉัน
เออ อันนี้ซื้อปลาไหลมาจากตลาด ต้องมานั่งครัวเองแล้วก็มาต้มเอง ไม่มีใครทำให้ ทำเองทุกอย่าง
เออ
อร่อย ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย